สวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ
พบกับพวกเรา BanBor ครับ
บ้านทดลอง
BanBor บ้าทดลอง
บ้านทดลอง
อี พี
เท่าไหร่ไม่รู้
เออ
เดี๋ยวไปดูใต้คลิปครับ
ไม่เคยจำได้เลยสักคลิป
อธิบายนี่วันนี้มาทำอะไร
วันนี้เราจะมาลองกินขนมปังฟาร์มเฮาส์
เราจะมาทดลองเนี่ยขนมปังเนี่ย คนเราอ่ะจะกินอิ่มอ่ะ ทั้งหมดกี่แผ่น
อ่า
กี่ชิ้นอ่ากี่แผ่น
เออ โดยที่เราจะมาวัดกันว่า คือมันกินมันเป็นแป้งอะเนาะ มันก็เหมือนข้าวใช่ปะ
ใช่
เหมือนเหมือนข้าวเออ
มันข้าว
เออจะดูว่าคนเราเนี่ยมันกินทั้งหมดเนี่ย ให้อิ่มเลยอะ
อืม
ว่าจะได้ทั้งหมดกี่แผ่น
กินให้อิ่มเลยเหรอ
เออ
อืม
แล้วมึงซื้อมาแค่เนี้ยมึงคิดว่ากูกูกูคนเดียวเขาหมดแล้ว
โอ้
กูว่าไม่ถึงหรอก
อุ้ย
กูคนเดียวเขาหมดแล้วเนี่ย
กูว่าไม่ถึงหรอก
สามสามชิ้นก็น่าจะจอดแล้วสภาพนี้
เดี๋ยวเรากินทีละคนเลยว่า
อ่ะ
คนหนึ่งอ่ะมันจะกินได้กี่แผ่น
อ่า
อืม
เข้าใจปะกูว่าสี่ห้าแผ่นก็น่าจะอิ่มแล้ว
โอ้ไม่พอหรอกแค่เนี้ย
มา
แล้วก็ตามตามสัดส่วนด้วยนะว่าเราน้ำหนักเท่าไหร่กินไปประมาณกี่แผ่นอันนี้เราทดลองให้เพื่อนๆดูว่ากี่แผ่นถึงจะอิ่มต่อต่อคนนะครับต่อน้ำหนักเท่าไหร่ตอนนี้มีอยู่สี่คนนะครับอ่ะ
มึง เออ ใช่ ต่อคนอ่ะ มา คนแรกเลยลุนมา
ให้ใคร
มึงไง
อ่ะ
กูคนแรกเลยเหรอ
เออ
ใช่นี่ไงห้าแผ่น
โอ้มีฝาด้วยเหรอ
อ่ะเราน้ำหนักเท่าไหร่
ประมาณร้อย
ประมาณร้อยเดี๋ยวเราดูกันนะครับ
เขาเรียกว่าผู้ชายร้อยโล
หนักสุดอะ
อ่าเดี๋ยวดูกันว่าจะได้กี่แผ่น
ไอ้นมนี่ไม่เกี่ยวนะ นมมันเป็น
นมไม่เกี่ยว
มันเป็นของเสริม
คุณชอบขนาดไหนก็ใส่ใส่เข้าไปครับ
เสริมเสริม นี่
ไม่ประกบไปทีเดียวเลยวะห้าแผ่นแล้วกัดกึบเลยทีเดียว
อืม
อืม
อ่า
อ่า แผ่น
แน่
แผ่นหนึ่งแล้วแผ่นหนึ่งแล้วครับ
หนึ่ง
เอาหมดเลยแล้ววะ
นี่
ได้
อืมอร่อย
อร่อย
นะ
อร่อยของคู่บ้านคู่เรือน
อืม
กูว่านะไม่พอกูหรอก
เพราะปกติถ้าเราไม่มีอะไรเราก็กินแบบนี้แหละ
ไม่ใช่แม่งฝืดคอว่ะ
น่าเห็นไหมบอกแล้วมันเปิด
ฝืดคอ แต่ก็ไม่มีน้ำให้กินด้วยนะ
เฮ้ย
อ่
เว้ย
ใช่
า
เราจะมากันแบบเลยเนี่ยมีน้ำอยู่นู่นน่ะต้องวิ่งกิน
นี่น้ำ
เออ
อืม
น้ำทะเลสาบ
น้ำอยู่ น้ำอยู่ในสระ
สองฝ่ายเหรอ
สองแผ่นแล้วสองแผ่นแล้ว
สองแผ่นแล้วสองแผ่นแล้ว
กูแค่สองแผ่นก็น่าจะอิ่มนะกูเห็นมึงกินแล้วอิ่มแทน
อืม ให้นมใส่กับนมมันเป็นกินตั้งแต่เด็กแล้วนะ
อืม
เรากินมาตั้งแต่เด็กแล้ว ใครจะมาประดิษฐ์ใส่ยงใส่แยมนะแต่วันนี้งบหมดใส่ได้แค่นมเนี่ย
อืม งบหมด หาได้เรา
ใช่ กินเถอะ
โอ้โห
อย่าลีลาดิ
อยากให้โดนจริงๆเลย
สามละเริ่มอิ่มยัง
อืม อืมแต่มันฝืดคอ
อ๋อ
มันฝืดคออืม แผ่นที่สี่นะ
ได้เลย
แผ่น
นี่ถ้าชนะเดี๋ยวจะพาส่งไปแข่งกินแล้วนะครับ
อืม
แผ่นที่สี่ละ
แผ่นที่สี่ มาแล้ว
อาจจะเป็นเพราะน้ำหนักตัวก็ได้มันก็เลยกินได้เยอะ
อืม ไปไม่ได้ แต่ปกติไม่ค่อยได้กินขนมปังอะส่วนมากกินข้าว
กระเพาะกระเพาะใหญ่
อืม
อ๋อ
ข้าวกับอะไรน้ำปลา
ยุนโควิด
ช่วงโควิด
ตังไม่มีจะกินเลย
อืมข้าวกับน้ำปลาครับ
อันนี้แผ่นที่
สองสี่
ห้าอ๋ออันนี้แผ่นที่สี่เหรอเออ
สี่สี่สี่นี่แผ่นที่สี่กำลังจะเข้าปลา
อืมแต่มันฝืดคอจริงนะ
ใช่ก็ต้องบดอ่ะ
อืม
แล้วปลาเขากินได้ไง
โดนน้ำอ่ะ
อ๋อ หรือโดนน้ำเหมือนปลาดีวะ
เออเอาเอา
อืมเอาเอา
เอาอ่ะ
ป่ะเอาป่ะเดี๋ยววิ่ง
จุ่มน้ำอ่ะ
ไม่ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไปจุ่มให้
อืมแผ่นที่สี่
อืม
ยัดเหมือนหิว
เดินเดินเดินมาเรื่อยๆเดินมาเรื่อย
กูว่าสูงสุดก็ไม่น่าเกิน แปดอะ
ๆอืม
ใคร
มึงอะ
มึงอ่ะ
ไม่ห้า ห้าพอว่ะ
<laughs> มันเริ่มอิ่มยัง
มันยังไม่คงกับเขาคอหรือเปล่า
อ๋อ
<laughs> อ๋อเรื่องของเรื่องมันยังคาคาอยู่ที่คอ
อืม
มันอิ่มที่คอ
นี่ทำงี้เนี่ยทำงี้
อืม
เออจริงๆมันเป็นสูตรมันเป็น
อืม
อืม
สูตร
คือมันอิ่มที่คอ
อืม
ทำอย่างงี้เป็นสูตรเป็นสูตร
อืมอืม
อืมเดี๋ยวจบ
ไอจุกไม่ว่าเดี๋ยวจะอ้วกด้วย
นี่แผ่นที่ห้า
อืมหวานด้วยเนาะ
อ่าอันนี้ฮะ
เออแผ่นที่ห้า
มันมีฝาด้วย
นี่อย่างไม่ชอบเลยฝา
อืมไม่ชอบเลย
ไม่น่ากินฝาไม่น่า
ใส่นมเข้าไป ครับครึ่ง
ครับครึ่ง
บิดครีม
ว่าอันเนี้ยตัวฝืดเลย
ไม่ใช่อ่ะ
ไม่ไม่โอ้บางไปเป็นครีมจุ่มนมเฉยเลยอะ
อันนี้กูว่าตัวฝืดเลย
อืม
อืม
คนจริงอ่ะ
โอเค
เฮ้ย อืมอืม
พอแล้ว
เอาละ
พอแล้ว
อืม
อะไรนะ
จะเอาอีกเอา
ฮะ
ห้าแผ่น
เอาอีกห้าแผ่นอ๋อ
ห้าแผ่น
ไม่ทั้งหมดกี่แผ่น
อืม
อันนี้อันนี้ทดลองแบบกินกี่แผ่นด้วยแล้วก็ไม่ให้กินน้ำด้วยนะ
อืม
ดูดิว่ามันจะได้กี่แผ่น
ถ้าถ้าติดคอก็น่ะน้ำในสระ
อ่าคนน้ำหนักร้อยโลได้ห้าแผ่นนะครับ
อืม
ห้าแผ่นห้าแผ่น
อืม
มาต่อไปใครครับ
อ่ะ
บูมบูมบูม
ผมน้ำหนักแปดสิบโลนะครับ
แปดสิบโลดูดิว่าจะได้กี่แผ่น
ใส่นมไปเยอะช่วยได้อะผมบอกให้
นี่วัน
คือกูว่ามันก็อยู่ท้องอยู่นะเว้ย
อืม
อืม
มันก็เหมือนเรากินข้าวแหละ
แต่ตอนนี้มันไม่ลงท้องดูคออยู่
มันเฟิดมันเฟิดมันมันไม่มีน้ำไง
บอลลูนห้าแผ่นไปกินน้ำได้แล้วบอลลูน
ไปกินน้ำกินน้ำให้กินน้ำไม่กินนะมึงอ่ะ
ของผมใช้สูตรแบบยัดเข้าไปยัดเข้าไป
แต่มันก็เฟิดอีก
อืม
มันก็ฝืดอยู่ดีอะ
ของพี่บุ๋มเขาใช้สูตรเคี้ยวนะ
แต่ไฟเขียวผมบอก
พี่บุ๋มเขาใช้สูตรแบบกัดเป็นคำกัดเป็นคำ
มาตั้งแต่แผ่นแรกเลยติดอยู่ที่คอเนี่ย
อ่ะ อืม อ่าเริ่มเริ่มใช้สูตรเดิมผมยัดแล้วเริ่มใช้สูตรแล้ว
เริ่มยัดเริ่มยัด
เดี๋ยวมันจะเป็นแน่นที่คอแบบผมนะ
มีมันก็ต้องมีการสูตรการกินเนี่ยมันต้องมีสูตรการกินเราถึงจะได้รู้ว่าเฮ้ยมันต้องเป็นยังไงเฮ้ยพี่บูมไปสามแห่งโคตรไวเลยอ่ะ
อืม ใช่ถ้ามันสูตร
สามแล้วเหรออันนี้แผ่นที่สาม
เริ่มใส่นมน้อยแล้ว เริ่มหวานคอ
อ่ะ แผ่นที่สามครับแผ่นที่สาม
อ้าวแต่เมื่อกี้ไม่ครบห้าเหรอ
อืม มันจะหมดอยู่แล้ว
คือตั้งไว้คนละห้าแผ่นไปก่อน
ใช่ใช่ใช่
อืม
ว่าห้าแผ่นก็น่าจะอยู่ท้องแล้วนะ
อืม
อยู่
ไม่ได้อยู่ท้องอ่ะอยู่ที่คอ อืม
ตอน ตอนทดลองกินนี่ห้ามกินน้ำเลยนะกินอ่าน้ำได้หลังกินเสร็จ
อืม เนาะ อันนี้ผมใส่แล้วไง
เออ
เนี่ยเชื่อป่ะ ครับประสานนะไอ้ห้าแพ็คเค็มหมดเลย
เน้นนมเน้นนมจะได้กินง่าย
รสหวานทานอร่อยเขาบอก
สู้ต่อไปถือว่าทำเพื่อลูกไป ไหวไหมวะ มือเริ่มสั่นแล้ววะ
เริ่มต่อละ
ไม่ไหวบอกไม่ไหวนะครับอ้วกมาอายคนนะครับ ตรงนี้เด็กเต็มเลยนะครับ
แผ่นที่สี่
อันที่สี่
ๆไม่ไหวอย่าฝืน
พอสี่แผ่น
สี่แผ่น น้ำหนักแปดสิบได้สี่แผ่น
ใช่
น้ำหนักหนึ่งร้อยได้ห้าแผ่น ว่ามันอาจจะอยู่ที่กระเพาะเราด้วยแหละ
ใช่
ก็เพราะ
เอออย่างกูนี้น่าจะประมาณสามแผ่น
ไปคุณจะไปว่ะ
มากูก็ได้กูก็ได้มา
ผมว่า
มันเคยมือกันได้กี่แผ่น
ว่าน่าจะเอามาก่อนห้า
อืม
แต่เดี๋ยวรอดูว่ามันจะได้
เอาไว้ก่อนห้าแต่อันเนี้ยห้าแผ่นยังเต็มปากอยู่เลยเนี่ย
เหลือหนักอะไร เขาแข่งมาหมดเลย
สี่สิบห้า
อือหือมึงบอกกล้องมาบอกเลยกู
น้ำหนักสี่สิบห้า ไม่รู้ว่ามันจะได้กี่แผ่น
มึงได้คิดไว้ป่ะว่ามึงจะถึงสามแผ่นป่ะ
เออกูว่าน่าจะได้สามแผ่นแหละเพราะกูตัวเล็กไง
เนี่ยใส่นมเยอะนะเว้ย กูบอกไว้ก่อนเลย
ทำไมวะ
นี่อันนี้ใช้สูตรแบบพับเป็นก้อน
อืม
อืมข้าวทีเดียว
อ่าเป็นไง
อืม อย่างไอติมทอดเลย
อืม
เดี๋ยวมึงจะรู้เลยใส่เป็นก้อนอย่างเงี้ยมันจะฝืด
ต้องให้เขียวๆเลย
หมดแล้วนะไอ้นี่มันยังไม่หมดเลยห้าแผ่นเนี่ย
ดูมันยัดไปเยอะ
ดูมันเกี่ยวไวจังวะ
อ่ะแผ่นที่สองนะครับ
ไปสูตรเดิมเหรอสูตรทับเหรอ
สุดท้ายครับ
นี่มันของจริงมันมีสูตรจริง
ให้มันเล็กที่สุด
มือจะสั่นเอาเอาดูเตา
เชื่อมือเหนือคอ
ติดคอ
อ่ะ แผ่นที่สองนะครับอยู่ในปาก
เฉยๆนี่
เฉยๆดูท้องนี่เป็นไง
ดูไง ติดแพ็กติดแพ็ก
ยังรับได้อีกประมาณสิบแผ่น สบายสบาย
ต้นหนึ่งสิบกล้าม
ตำรวจชอบ
ตรงเอเทปูนไหมนะมึงอะ
อืมวัยรุ่นพูลวิลล่า
มาสามสิบห้าจ่ายเจ็ดพันห้า
ใช่ แผ่นที่สามแล้ว
สูตรเดิมมา
อืม มันเป็นก้อนเนี่ยพอเข้าไปมันเคี้ยวแป๊บเดียว
อื
อืม
มอันนี้สูตรมันมาดีแล้วแต่คนแล้วแต่คน
อันนี้มันไอ้ไอ้อันนี้มันรู้มาก
มันรู้มาก
มันไม่ไปคนสุดท้ายมันรู้คนสุดท้ายจะต้องแบบอย่าอายเพื่อนต้องกินให้เยอะๆ
โอ้โหแล้วก็เหลือห้า
อ่ะ
ห้านี้ฝาหนึ่งหก
แม่งเปิด
เฟิร์ดเนี่ยห้าแผ่นกูยังจะไม่หมดปากเลยเนี่ย
แต่แม่งอิ่มเลยนะเว้ย
อ่ะ
ถ้ากินตอนเนี้ยตอนตอนเย็นแดกข้าวไม่ได้เลย
อิ่ม อืม
มันเหมือนกินข้าวจานหนึ่งอะ
อืม
แผ่นที่สามครับ
นี่กี่โมงแล้วเนาะดีนะสามโมง จะมีเวลาพัก
แผ่นที่สามเริ่มแบบต้องกัดแล้วอะ
อืม เริ่มแล้วเริ่มเริ่มต้องแบ่งครึ่งแล้ว
เริ่มยัดไม่เข้า
มือของเก่า
ไม่มีของเก่าอยู่
อย่าไปยอมเลยเราเจ้าของช่องเราต้องแบบแต่เต็ม
อืมดู
กระหูฝังเลยที่เราจะ
เดี๋ยวออก
ขอโทษขอโทษ
คนเขาเขาบอกกันว่า คน คนกินเยอะไม่จำเป็นต้องตัวใหญ่เสมอไปผอมๆแบบนี้กินเก่ง
ใช่ นี่เอาจริงๆนะผมไม่ได้อวยพี่ผมนะ
ดู อ่า
ฝึกคอกันเนี่ย
ห้าแผ่นยังไม่อิ่ม
อ่าห้าแผ่นนี้ยังไม่ได้ครึ่งกระเพาะเลย
ฝึกคอเนี่ย
ได้
ดูบังเลย
อ่านี่โอ้โห
ฝึกคอ
นี่กิน
บางอยากกินน้ำเยอะ
เทียบเท่ากับน้ำหนัก
บางยังไม่ได้กินขนมปังนะ
เออใช่เฮียลืมเลย
แปดสิบแล้วนะครับ กินเทียบเท่ากับคนน้ำหนักแปดสิบแล้วนะ
บ้ากูบีบไว้ให้คอ
อ๋อเบียร์ แผ่นที่สี่นะครับอืม
แป๊บนึง
ยังสู้ต่อยังสู้ต่อ
ที่เอาของเก่าอ่ะ
เกี่ยวของเก่าไว้
มึงต้องเคลียร์ก่อนกูไม่ได้เคลียร์ตอนนี้ยังเคลียร์ไม่หมดเลย
ผมมึงเคลียร์นานจังวะ
อืม
เครื่องบดไม่ดีไอ้ลุย
เคลียร์จนกามเมื่อยหมดแล้วนะ
เอ้ยมือสั่นมือสั่นมือสั่น
ซดนมอ่ะ
แผ่นที่สี่เริ่มมีมือสั่นละ นี่
แต่กูบอกคำหนึ่งเลยใส่นมเยอะแม่งเลี่ยนคอว่ะ
อืม
มาเริ่ม
มึงไม่ได้สายนมบอกจริง
ขนมปังมันเปิดเนี่ย
อืม
เอานมเนี่ยลงไปล้างคอให้แม่งไหลไหล
นี่นมไปล้างคอเป็นไงสูตรมันเป็น
อืมมันเป็นสูตร
เป็นสูตร
สูตร
คนเขามีสูตรของเขาครับ
เหนียวยิ่งกว่าเดิมอีก
ถ้าแน่อย่างนี้นะห้าแผ่นไม่พอพี่ผมหรอก
อืม
เอามาอีกแถวนึงเลยปะล่ะ
ไม่มีแถวปะเดี๋ยวสั่งเด็กเซเว่นมาส่งให้
เอาวะ
อืมอย่าพูดเยอะ
ยิ่งกดแน่นกูว่ายิ่งเคี้ยวลำบากนะ
อืมดูดิ ทำเหมือนแบบเหยื่อล่อปลาเลยเฮ้ยเป็นไง
อืม อย่าอ้วกนะอายเด็กมันเด็กมันอยู่เต็มเลยนะ
เอา เอาไง
เออเข้าไป
เขมือบเขมือบ
เข้ามือเข้าไป
เหมือนงูกำลังกินหนูนะครับกำลังเขมือบเหยื่ออยู่
อายเด็กมันนะเฮีย ทำให้เด็กมันดูหน่อยวะ
อ่ะแค่นี้นะหรือว่าอีกสี่แผ่น
เอาอีกเอาอีกสี่
อ๋อโอเค
อ๋อเดี๋ยวเอาแผ่นนี้อีกอันหนึ่ง
อ่ะ แล้วกับ แล้วกับได้สี่แผ่นครับได้สี่แผ่นครับผม
ครับผม ผลน้ำหนักสี่สิบห้าโลกินไปได้สี่แผ่น
โอ้ เทียบเท่ากับน้ำหนักแปดสิบเลยนะครับ
ไปต่อไปบาง
คู่เนี่ยอ่ะ
บาง
อ๋อ
หนัก
บางคิดว่าบางจะได้กี่แผ่น
สองแผ่น
น้ำหนักเท่าไหร่ครับน้ำหนัก
น้ำหนักเจ็ดสิบสอง
เจ็ดสิบสองอ่า
อ่าเจ็ดสองนะคนสุดท้ายแบบความหวังหมู่บ้านเลยนะบาง
คนสุดท้าย อืม
บางต้องทำให้เด็กมันดู
อุ้ยหกเลย บอกเด็กไม่ต้องดูก็ได้นะ
บางมีสูตรอะไร
หืม
มีใช้สูตรอะไร
บอก
นี่ใช้ขนมปังเช็ดปากเลย
นี่มีเช็ดปากด้วย ของจริงมาเนี่ย
เขาว่านะเว้ย แกะขอบออกดีกว่า
มันฝืดขอบ
ขอบ ขอบกินสุดท้าย
เฮ้ยขอบเขามีวิตามินเหมือนเหมือนแอปเปิลเห็นไหมเวลาปอก
เอาปอกเปลือกเหรอ
ปอกเปลือกอ่ะแม่ก็ชอบบอกว่า
เนี่ย
เมียเปลือกมีวิตามินนะ
เราก็รู้มากนี่แต่กูเห็นก็ปอกเปลือกตลอดนะ เราก็รู้นี่เราปอกมา
อ่ะแผ่นที่สองไปแล้ว
โคตรฝืดคอเลยเฮีย
เออ
นี่คงไม่พอหรอก ลุนลุนบอกซื้อมาเพิ่มอีก
นี่เป็นไงมีวาดรูปหัวใจด้วยเด็กเด็ก art เด็ก
นี่ยังไง
art เด็กเก่าอะไรนะเราอ่ะ
วิจิตรศิลป์
นี่วิจิตรศิลป์
นี่เด็กเก่าวิจิตรศิลป์โถ
ศิลปะ
ศิลปะอยู่ในหัวใจ
อืม
มาเร็วด้วยแผ่นที่สามเข้าไปแล้วโอ้บทเร็วกว่าด้วย
โอ้ ไม่น่าพอสงสัยสั่งเด็กเซเว่นว่ะ
อืม อืม
อ่ะ
เออ
ผมก็เขียน
นี่อ่า
นี่ นี่ไง อ่ะแผ่นที่สี่นะครับ กำลังจะเอาเข้าปาก
น่าจะกินได้เยอะกว่านะคนน้ำหนักร้อยโลอีก
น่า น่าใช่น่าจะกินได้มากกว่าด้วย
เออ นี่ไง
บอกแล้วคือน้ำหนักตัวไม่สำคัญว่าจะกินเยอะนะครับ ต้องดู นี่แผ่นที่ห้าแผ่นที่ห้าครับ
แป๊บเดียวแผ่นที่ห้าแล้วว่ะ อย่างไวอะครับน้อง
ไวด้วย
ถ้าเขากินอีกแผ่นหนึ่งก็
ๆชนะเลย
ชนะเลย
อืม อืม
แต่กว่าจะกินได้นี่ต้องมีลีลาหน่อยนี่
ที่เขาวาดเพราะว่าเขาจะได้เคี้ยวในปาก
ใช้เวลาเคี้ยว
อ่า
อืม
ฮะอ๋อใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์
มันคือเทคนิคของเขานะครับคุณชาคิดนะครับ
อืม
นะครับ
อืม อ๋อ
เฮ้ย
นี่
โอ้ของจริง
ของจริงของจริง
หมดแล้ว เขียนอะไรเลย
อ่ะแผ่นที่หกครับแผ่นที่หก
เขาแดกแผ่นที่หกแล้วกูเพิ่งเคี้ยวเสร็จอ่ะ
อืม
มึงยังคิดอะไรมากอ่ะ
ไอ้เหี้ยนมหมดว่ะ
กูเพิ่งเคี้ยวเสร็จตอนมึงเสร็จอ่ะ
อ้าวนมหมดด้วย
อ้าว
อ้า ว
โอ้โหเราสี่คนเล่นกันหมดหลอดเลยวะ
เบาหวานกินแน่
เบาหวานกินนะครับจบจบ จบคลิปนี้ก็ไปหาหมอตรวจโรคเบาหวานกันครับ
นี่ถ้าแม่กูรู้แม่กูด่า กลัวเป็นเบาหวาน ไอ้เหี้ย
ไม่ต้องห่วงแต่ไม่เป็นเบาหวานหรอกเรากินความหวานเยอะขนาดเนี้ย
อืมแล้วหนักหวานเลย
ไอ้เหี้ยแล้วหนักว่า
แผ่นท้ายครับแผ่นที่หก
โอ้โหเป็นแม่
อืม
โอเคไหมครับ
ชนะเลย
อิ่มไหมครับ
อิ่ม
สรุปได้
โอ้โหมันได้
แม่ง
หกแผ่น
คือ กินขนมปังที่แรกอะไม่อิ่มเลยเว้ย
อืม
ใช่
แต่พอมันฝืดคอเรากินน้ำปุ๊บอิ่มเลย
อิ่มใช่
นั่นเลย
มันจะแน่นนะครับ
จะบอกให้ว่าไอ้ทดลองเนี้ย แม่งก็ไม่ได้บอกตอบโจทย์อะไรมากว่าเราจะกินกี่แผ่น
อืมว่ามันจะไม่ชัวร์มันไม่ชัวร์หรอกว่าจะได้กี่แผ่น แต่คือ
มันให้กูอิ่ม
เราแค่ลอง
แล้วก็ไม่ได้เกี่ยวที่คนตัวใหญ่ตัวเล็กด้วย
อ่า ใช่ครับ
นะมันอยู่ที่เราหิวอะ
อืม
อืม
แต่อย่างว่า กินอาหารให้ครบห้าหมู่ดีกว่า
ใช่
ใช่ครับ
นะ
ยังไงก็ไม่เหมือนกินห้าหมู่อาหารข้าวแบบบ้านเรา
กิน พวกผักพวกเนื้อหมู พวกข้าวผลไม้ให้ครบห้าหมู่มันจะแข็งแรงกว่ากัน
ผลไม้อะไร อืม ไว้ช่วงนี้ช่วงโควิดด้วยใช่ป่ะ
ใช่ครับ
กิน
กินกินร้อนช้อนกลางครับ
ป้องกัน อ่ากินร้อนช้อนกลางแล้วก็
ล้างตีน
ครับผมอ่าไม่เกี่ยว
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยล้างมือ
ล้างมือครับ
แล้วก็ผลไม้เนี่ย ช่วยได้นะเว้ย
อ่า
แก้หวัดแก้อะไร
ใช่ครับ
อ่า
ไม่จริงอ่ะผมไม่เชื่อ
อยากให้เราทดลองอะไรบอกให้เขา
อ่า
อยากมีแบบอะไรแบบที่แบบขุ่นเคืองใจแต่ไม่รู้ยังไม่เคยทำ
ยังไม่กล้าทำเองเม้นมาเลย
เม้นมาเลยใต้คลิป
เดี๋ยวพวกเราจะทำให้
เดี๋ยวพวกเราจัดการให้
อืม
เนี่ยอย่างถ้าเม้นมาแบบว่าถ้าตายแล้วจะไปไหนเดี๋ยวให้พี่บูมไปตายเลย
อ้าว สั่งงั้น
และได้ให้เดี๋ยว
เดี๋ยวให้ติดโกโปรไปด้วย
ติ๊กก็บอกไป
อ่า
เออว่า
ตายแล้วไปยังไป
ว่า
ตายแล้วเป็นไง
ไหน
อ่าเผื่ออยู่ในโรงแล้วเผาแล้วเป็นยังไง
เออ
ว่าร้อนเปล่าอะไรเงี้ย
<laughs> มัน
ไม่ได้ไม่ได้แบบนี้ไม่ได้
ให้ให้รุนไปก่อน
ไม่ได้อยากให้เราทดลองอะไรเนี่ย
อันนี้อันนี้ได้
คอมเมนต์มาใต้คลิปเลย
มั่วๆซั่วๆเออ
อืม
คอมเมนต์มาเลย
ครับผมส่วน
นะครับ
วันนี้
เฮ้ยใครชอบกดไลค์ด้วยบอกเขา
ใครชอบกดไลค์กด
กดไล
เออ
แชร์
ค์กดแชร์กด subscribe
กด subscribe
คลิปใหม่ทุกวันอังคารพฤหัสเสาร์
เสา
อ่า
สิบโมง
สิบโมงนะครับ
โมง ครับผม
มาเจอพวกเราได้เลยกดกระดิ่งไว้จะได้ไม่พลาด
กดกระดิ่งไว้
กดกระดิ่งกริ๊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 ง
อืม
อืม
นะสำหรับวันนี้พวกเราลาไปก่อนสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ